ครับสอบถามเรื่องภูมิแพ้นะทราบว่าก่อนหน้านี้เป็นภูมิแพ้ใช่ไหมครับผมเป็นยังไงนะครับ
ภูมิแพ้จะจามเช้ามาจะตื่นเคยนอนอยู่เนี้ย
อือฮึ
พอเปิดผ้าห่มออกมาปุ๊บนี้จะจามทันทีเลย แล้วก็จะเป็นจามติดต่อกัน
อืม เป็นมานานแล้วยังครับอย่างนี้
เป็นหลายปีเลยค่ะ
อ๋อเคย
เป็น ตั้งแต่อายุยี่สิบกว่าแล้วเป็น
เคยไปรักษาที่ไหนยังไงไหมครับผม
อืม
กินแต่ยา ยา
อืม
อืมอืม
ภูมิแพ้
อาการก็ดีขึ้นบ้างไม่ดีขึ้นบ้าง
ก็ ก็ไม่หายอ่ะ
ไม่หาย
ก็ต้องเป็นประมาณครึ่งวัน
อืม
อืม
ถึงจะหาย
หมายความว่าคัน
อืม
ไม่คันค่ะ
ครึ่งวัน
จามแล้วก็น้ำมูกไหล
จาม อ๋อ
น้ำมูกไหลอยู่ประมาณครึ่งวัน
ครับ
ทุกครั้งที่เป็นที่แพ้
ครับ
อืม
แล้วพอมาใช้ตังจือเป็นไงนะครับผม
ก็กินได้อยู่ประมาณอาทิตย์นึง ก็เช้ามาก็เบาเบาขึ้น
อ๋อ
ก็ห่างช่วงนี้ก็ไม่บางวันก็จามบางวันก็ไม่จามเลย
อืม ครับ
แล้วก็ห่างห่างมาเรื่อยๆค่ะ
อืม
อืมก็มั่นใจว่า
อืม
ดี
น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ
น่าจะดีค่ะ ดี เพราะ
อืม
อืม
ยาไม่ได้กินแล้วยาแก้แพ้ก็ไม่ได้กินแล้ว
อื
อ๋อ
ค่ะ
มเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ โอเค
อ๋อขอบคุณมาก
ค่ะ